ได้ ปลาร้าด้วย
เผ็ดปลาร้านะครับ อันนี้เป็นพริกสดหรือพริกขั่วครับ
พริกขั่วค่ะนี่
เป็นพริกขั่วนะครับ
60 บาทค่ะ
ครับเป็นไงบ้างครับทุกคนนี่ 60 บาทนะฮะ
ยำรวมธรรมดาค่ะ 60 บาท
ลูกค้าสั่งแบบนัวๆเลยนะครับ100 บาทนะครับกระมังนี้
อันนี้ 100ค่ะ นี่เหลือเป็นอะไรมั่งที่อย่างไข่ปูนะ แล้วก็ กุ้งสดใส่แล้ว
ร้านป้าออนยำแซ่บนะครับ
ใส่แล้ว ได้
ถนนคนเดินริมอ่าวประจวบนะครับ
100ไข่แดง เมื่อกี้
ยำแซ่บวัตถุดิบ สดใหม่เลยนะครับ
อันนี้เป็น200แล้วอะ200เอ้ย100 200 250เสร็จแล้วกุ้งใส่แล้วหอยใส่แล้วปูใส่แล้ว
วัตถุดิบทางหน้าร้านนะครับทุกคนนะครับ
เอาถุงแยกน้ำยำมา ของรับตังค์ทอนด้วย250ทอนให้แม่ก่อน
อะไรนะคะ ว่างค่ะ
วางค่ะ ค่ะ
เป็น
ขอตังค์ลูกค้ายาง
ภาชนะนะครับที่ใส่เครื่องปรุงนะครับสวัสดีป้าออนครับผม
จ้า
ขายดิบขายดีเหมือนเดิมเลยนะครับ
เอาลูกค้า เอา หมึกปลากุ้ง เอาไป150แล้วเอาไป100 เดียว
เอา100 เดียว
100 เดียวนะ กุ้งเนี่ยสุกแล้วดิบเอาสุก อันนี้100ค่ะ นี่ใส่เป็นอะไรข้าวโพดมะม่วงไหลบัว
ใส่ข้าวโพดอย่างเดียวค่ะ
อย่างเดียวนะ เผ็ดป่ะน่ะ เผ็ดปะ
เผ็ดได้
เผ็ดได้ ปลาร้าด้วย
เผ็ดปลาร้านะครับ อันนี้เป็นพริกสดหรือพริกขั่วครับ
พริกขั่วค่ะนี่
เป็นพริกขั่วนะครับ
ลูกค้าไม่กินพริกสดกันอ่ะที่ร้านอ่ะ
ครับ
เคยมาปั่นแล้วลูกค้าบอกไม่เอานะไม่เอา
ตอนนี้คือไม่มีพริกสดแล้วใช่ไหมครับครับจะมีพริกขั่วนะ
ไม่มีแล้วลูกค้าไม่กินเป็นพริกนี้อย่างเดียว
ครับ ร้าน ป้าออนนะครับ ยำแซ่บนะครับ
ใช่จ้า
ร้านยำ อีกหนึ่งร้านนะครับผมที่ถนนคนเดินนะครับผม ที่น่าสนใจนะครับเมนูหลากหลายนะครับ
นี่ 100 ค่ะ
เท่าไหร่ครับป้าออน
100ค่ะ
100นะครับ
โคตรม่วงได้ เอาข้าวโพดอย่างเดียว โคตรอย่างเดียว
ขอโทษนะครับ ครับ พามาดูหน้าร้านนะครับ เมนู ร้าน ป้าโอนนะฮะจะอยู่ด้านหน้านะครับทุกคนนะครับ
สั่งได้เลยนะ
วัตถุดิบทางร้านนะครับ ทะเลสดใหม่นะครับ อันนี้คือมี ยำลูกชิ้นด้วยใช่ไหมครับ
10 บาทค่ะ
10 บาทยำฟรี
มีกุ้งอย่างเดียว20 บาท
ครับ
เมนูใหม่
เมนูใหม่เพิ่มขึ้นมาใช่ไหมฮะ
เพิ่มเมนูใหม่
อันนี้เป็น น้ำจิ้ม
ซีฟู้ดค่ะ
ซีฟู้ดนะยำฟรีนะครับ
ยำฟรีค่ะ
ครับ อันนี้เป็นไข่อะไรครับป้าออน
อันไหนคะอันนี้เป็นที่เขาใส่ซูชิอ่ะเป็นไข่พวกเม็ดบุกอ่ะ
อ๋อครับอันนี้เอาใส่กับ
แล้วก็มาใส่ยำพวกนี้บางทีเด็กๆชอบกิน
ยำ นะฮะ
โรยข้างบน
ยำไม้ละ10 บาท
ใช่โรยข้างบนให้ลูกค้า
ครับ นี่นะครับ เมนูก็มีหลากหลายนะครับ
ก็หมดหลายอย่างแล้วหมด 2-3 อย่าง
หมดไปหลายอย่างแล้วนะครับ
จะได้อยู่ ศุกร์เสาร์สั่งได้เลยจ้า
ก่อนหน้านี้จะเป็นพริกสดใช่ไหมครับ ตอนนี้มาปรับเป็นพริกป่น
ลูกค้าบอกมันเหม็นเขียว
ครับนานหรือยังครับ
<laughs> นานแล้ว ส่วนมากคือมาจะบอกว่าพริก แห้งไม่เอาพริกสด
ครับ
ใช่
ลูกค้าก็มาถึงก็มาดู ออเดอร์นะครับที่หน้าร้านนะฮะ
สั่งได้เลยเอาแบบไหนสั่งได้จ้า เอายำไข่แมงดา จ้าไข่แมงดา100เท่าไหร่จ๊ะ100จ้าไข่แมงดามะม่วง เผ็ดปานกลางนะคะ
ร้านยำบ้านๆแต่สั่งได้นะครับ
จ้ะร้านยำบ้านๆไม่แพงกินได้
ครับ ไม่แพง ครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านยำขวัญใจ ถนนคนเดินประจวบเลยนะครับ ร้านนี้ ไข่แมงดานะครับเมนูนี้ก็100 บาท
มะม่วง100ก็จะเป็นแบบนี้ จ้า
นะครับ
เอายำปลาหมึกแต่แยกน้ำไปนะคะ ค่ะ ยำหมึกสดนี่นะ ยำหมึกสด100 บาท
หนูเอากุ้งกับไข่ปลาริวกิวค่ะป้า
จ้ากุ้งผัดปลาซิว150 นะ
อ๋อนี่คือตัวละ50 บาทเลยใช่ไหมครับ
ใช่
ครับ
นี่สดเลย
นะนี่ฮะ
ตอนนี้หมึกแพง
เอามาแบบเป็นตัวเลย
ใช่
แล้วเอามาลวกที่ร้านเลยนะครับ
อันนี้ใส่เป็นผักได้ใช่ไหม
ครับผม
แต่แยกไปนะคะ
ใส่ ผักกระเฉดได้ ว่ากันจ้าว่าดูก่อนนะคะถามได้นะคะ นี่แยกน้ำ
แยกน้ำนะครับ ปกติคือผักกระเฉดเราใส่ไหมครับ
ใส่
ใส่นะแต่ว่าก็ถามลูกค้าว่าจะเอาไม่เอานะครับ
ถ้าบางคนก็ไม่เอาไงบางคนก็เหม็นเขียวไม่เอานะ
ครับ แต่เราก็สั่งได้เนาะ
ใช่แล้วแต่คนชอบไง
แล้วแต่ลูกค้า
บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบ คนก็เห็ดอย่างเดียว
ครับนี่ฮะ ช่วงนี้พริกมานี่คือโหลใหญ่เลยนะฮะ <laughs> หมดไหมครับวันหนึ่ง
ก็2 โลก็ประมาณ2 วันนั่นแหละวันละโลก็กว่า
อ๋อครับ วันละโลกว่าๆเลยนะครับ
ใช่
เฉพาะพริกนะครับแสดงว่าลูกค้าก็ กินเผ็ดแซ่บสะใจเลยนะครับ
แต่ว่าเผ็ดมาก
อันนี้ลูกค้า ขอแยกน้ำยำนะครับ น้ำยำยั่วๆชำว้าวชำว้าวนะครับอันนี้ปลาร้าไหมครับผม
ไม่ล้าค่ะถ้าเป็นยำ
ไม่ล้านะฮะ โอ้นะฮะลูกค้าเยอะเลยนะครับทุกคน
แอร์ว่าไง ป้าคะปลาหมึกใส่ถุงไปเลยค่ะ
ฮะ
หนูยังไม่กินวันนี้
แยกใส่กล่องไปให้ แยกน้ำให้แล้ว
เมนูใหม่เพิ่มขึ้นมาก็จะเป็น ยำเสียบไม้ไม้ละ10 บาทนะ
สั่งได้เลยจ้า
เท่าไหร่คะ
อันนี้100ค่ะ อะไรดีคะ
เมื่อกี้ค่ะเอาไข่ปลาริวกิว ขอบคุณค่ะ
ตรงค่ะ
78แล้วเนี่ยพี่
ปลาร้าได้เปล่าไข่ปลาริวกิวของกุ้ง
ไปไงต่อปลาร้าป่ะเจ๊เอาปลาร้าเปล่า ค่ะค่ะเอาแบบเด็ดๆค่ะป้า
ได้เลย
แยกน้ำยำไปให้หนูได้ไหมคะ
อันนี้ชุดนี้ใช่ไหมชุดไหน
นี่นะฮะลูกค้าสั่งได้เลยนะครับแบบร้าไม่ร้านะครับ
ชุดนี้ก็แยกน้ำยำหรือว่ายำเลย
แยกค่ะ
แยกไหมแม่ดิ
โทรหาลูกค้าเลย
อันนี้ไข่ปลาเรียวกิ้วกับ กุ้งนะคะกุ้งนี่สะดุ้งหรือเอาสดเลย
แล้วแต่ป้าค่ะ
สะดุ้งหน่อยดีกว่าแยกน้ำยำอ่ะ
ถ้าแล้วแต่นี่จะจัดแบบไหนให้ครับ เอาแบบสะดุ้งไม่สะดุ้งครับ เอาประมาณนี้ใช่ไหมครับสะดุ้งใช่ไหมครับ
ขอสะดุ้งพอ
นี่ลูกค้าบอกให้ทางร้านจัดให้นะครับ
ไม่ หลบไปอีก นี่150ค่ะแบบนี้
กระปุกนี้ 150 บาทนะครับ มี กุ้งแล้วก็ไข่ปลาเรียวเชียวนะครับ วันนี้ไข่ใหญ่นะ
ใหญ่เป็นบางวันบางวันโบ้กว่านี้อีกนะ
ครับถือว่าลูกใหญ่เลย ครับอ๋อก็แล้วแต่บางวันด้วยใช่ไหมครับ
ใช่บางวันก็โบ้ใหญ่กว่านี้อ่ะ
มีใหญ่กว่านี้อีกใช่ไหม
แต่แม่ค้ามือเสิร์ฟจากเยอะ
ครับไข่ปลาเรียวเชียวนะใหญ่เลยนะครับ ขายดีนะครับแต่ไม่มีบัตรคิว ลูกค้าจำ
อันนี้ไว
เอาเองนะครับเดี๋ยวนี้ไวใช่ไหมครับ
อันนี้มาเร็วเค็มเร็วนะไวอยู่นะแม่ค้า
<laughs> ครับมาเร็วเค็มเร็วนะครับ
ใช่มาเร็วเค็มเร็ว
ขายดีมากนะครับแต่ไม่มีบัตรคิวนะครับลูกค้ารอแป๊บเดียว
ไม่มีบัตรคิวค่ะแต่แป๊บนึง อันนี้ยำเลยนะคะ ชุดนี้60 บาท
ชุดนี้60 บาทนะครับอันนี้เผ็ดไหมครับตัวนี้
อันนี้ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดนะครับ
พวกนี้พวกวุ้นเส้นไม่เผ็ดมาก
ใครที่ชอบยำที่แบบเป็น พริกป่นนะครับแนะนำเลยแล้วนะครับร้านนี้ ราคาก็ กันเองกันเองนะครับ เมนูก็มีหลากหลายอย่าง
60 บาทค่ะ
ครับเป็นไงบ้างครับทุกคนนี่ 60 บาทนะฮะ
ยำรวมธรรมดาค่ะ 60 บาท กล่อง เอา
ยำมาม่าทะเลค่ะ แล้วก็ ยำไข่แดงกุ้งสด
ชุดนี้ค่ะ วางส่งให้ ส่งให้เขาสิลูก
ลูกค้ารุมตลอดเลยนะครับ แต่รอไม่นานนะครับ
โอเคนะ
โอ้เห็นเอามาเยอะๆเต็ม ถ้วยแบบนี้กี่บาทครับเนี่ย
นี่100นะคะ
100 บาทโอ้โหนะ จะจุกไปไหนเนี่ย ให้เยอะมากนะ คุ้มมากครับ
อันนี้เผ็ดปานกลาง
เผ็ดปานกลางนะครับ
ปานกลางนะ
ครับ
กลางก็พอนะพริกที่เผ็ดเผ็ดนะ
แต่พริกเผ็ดมากเลยใช่ไหมครับ
เผ็ด
สีแดงเลยนะครับ ยำเสียบไม้ก็ขายดีนะ
พอได้
ครับ
ได้นะส่งกลางวันก็1,000 กว่า 2,000 กว่าแล้วแต่
นะฮะ
เพราะมัน10 บาท มาเผ็ดฝาให้แม่ ของเขาชุดหนึ่ง อันนี้ไข่แดงกุ้งสด
ใช่ไม่เผ็ดปลาร้านัวๆค่ะ
ปลาร้านัวๆไม่เผ็ด
เอาเป็นข้าวโพดไหลบัวนะ
ข้าวโพดไหลบัว
ปลาร้านัวๆไม่เผ็ดเป็นยำอะไรครับ
อันนี้ไข่แดงกุ้งสด
ไข่แดงกุ้งสดนะครับ
เผ็ดนิดเดียว ไข่แดงกุ้งสด100
100 บาท
มาม่าเท่าไหร่คะป้า
มาม่า100ทะเลนี่ก็100
ลูกค้าสั่งแบบนัวๆเลยนะครับ100 บาทนะครับกระมังนี้
นี่ 100ค่ะ มะม่วงข้าวโพดอะไรไหมแม่ เอาไหลบัวกับข้าวโพด อุ้ยตกเนี่ย
ไข่แดงกุ้งสด ไหลบัวข้าวโพดนะครับ100 บาท
100ค่ะ เอา200
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
เผ็ดน้อย
ใครที่มาเที่ยว
หวานน้อย
ถนนคนเดินอ่าวประจวบก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะฮะร้าน ชื่อร้านอะไรนะครับ
ออนแซ่บจ้า
ออนแซบนะครับโอเคครับผมคลิปหน้าเจอใหม่สวัสดีครับผม